อ่าวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำความสะอาด เจ้าช่องใส่แก้วตรงนี้ที่คอนโซลเกียร์ของตัว Fortuner นะครับ หลายๆคนคงไม่รู้ว่ามันถอดทำความสะอาดได้นะครับ เนี่ยเราจะเห็นคราบ พวกเนี้ยเกิดจากพวกแก้วกาแฟกับ อ่าเวลาเราวางพวกกระปุกเจลแอลกอฮอล์นะครับ บางทีมันซึมมันไหลลงไปมันเละมากเลยนะครับ อ่าอันนี้ผมก็ถอดออกมาแล้วผมจะบอกว่า มันนั้นถอดทำความสะอาดได้ครับ จากนั้นเราก็พลิกคอนโซลเกียร์ นะครับ นะครับ เราจะเห็นจะมีน็อตอยู่ทั้งหมดสามตัว ตามตัวนี้นะครับ ก็ใช้ไขควง ขันมันออกมาเลย แล้วก็ดึงมันขึ้นมาตรงๆเลยนะครับ นี่ครับมันถอดได้แบบนี้ นำมันไปทำความสะอาดได้เลยครับ อ่าตอนนี้ผมก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำกลับมาประกอบเข้าที่เดิม นี่ครับ ในหลุมตอนนี้สะอาดแล้ว เราก็ทำความสะอาดชิ้นส่วนที่อื่นๆต่อไปนะครับ ลองทำกันดูนะครับ บางคนไม่กล้าแกะ มันก็จะอยู่กับเราตลอดไปนะครับ ไอ้พวกคราบสกปรก แต่ถ้าเรามีเวลาว่าง ทำเองได้ พวกนี้เราก็ทำกันเองนะครับ